เพื่อนๆทุกคนไปอยู่ฝั่งนี้ เฮ้ยสองคนฟัง บอกว่า concentrate ไง อย่าให้พี่ดุดิ เดินออกมาเดินเปิด ฟังเพลง ปัง ปัง ขอปังปัง standing เดินไป เดินเร็วกว่านี้ ขอแซบแซบขอแซบแซบ pose ขอ attitude แรงๆ แล้วเดินกลับกลางนะ อย่าเดินเบี่ยง เดินกลางกลับกลางนะคะ pose แรงๆ หลังตรงๆ แพรวหลังตรงๆ ขอแรงกว่านี้ ขอเดินเร็ว เดินเร็ว ดูเท่าพี่ เดินให้เร็ว เร็วกว่านี้ เร็ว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  ขอเดินเร็วๆเท่าพี่ มันต้องเดินเร็วมาก ไม่งั้นมันจะน่าเบื่อ แล้วมันไม่น่า มานี่ก่อน แพรว concentrate พี่เริ่มดุแล้วนะ หนึ่งสองสามเดินเปลี่ยน นับในใจหนึ่งสองสามเปลี่ยนหนึ่งสองสามเปลี่ยน สู้กล้อง สู้กล้องกว่านี้ inner ขอ inner attitude แรงๆ ขอ strong โอเค กลับมานี่อีก หนึ่งสองหนึ่งสองสามกลับ แพรว แพรว concentrate เดินกลับไปเลย เข้าไปเลย เข้าไปเลย
ก็บอกทุกอย่างแล้วอะไม่รู้อะไม่รู้เขาจะ get หรือเปล่าในสิ่งที่เราพูดก็พยายามสุดๆแล้วอะ
อ่ะมาเร็วเอ็นได้ข่าวว่าเสร็จแล้วไม่ใช่หรอ
เออนั่นดิทำไมไม่รู้ไม่แฟร์ เดี๋ยวนะเขาห้ามใส่ชุดมาไหมเหรอคะ
อันนี้ชุดพี่เก๋เอามาเองค่ะ
ฮะ โอ้
ชุดนากาล่าค่ะ
โอเค โอเค โอเค
คือพี่เกดรู้ได้ไง เรื่องชุดเอามาได้ยังไง
ผิดตรงไหนคะบี
คือแคมเปญมันควรจะต้องรู้วันนี้หรือเปล่า แข่งวันนี้รู้วันนี้
ในกติกามันไม่มีบอกตรงไหนเลยว่า คุณห้ามใส่ชุดราตรีมาซ้อม
โกงป่ะ อืม ได้ทีมที่สอง ไม่หวั่นใจนะ เพราะบีว่าบีคิดโจทย์มาแล้วอะถึงจะเดินทีมเท่าไหร่มันไม่มีผลอยู่แล้วอะเรารู้ว่าเด็กของเราน่าจะ handle ได้ประมาณนั้น
แคมเปญที่เท่าเท่าที่ทำมานะ ถึงเข้าไปเต้นบนเวทีฉันยังไม่ตื่นเต้นเท่าเดินแบบบนเรือเลยอะไม่เคยตื่นเต้นเท่านี้เลย หัวใจอย่างเงี้ยตึกตึก
สะบัดแรงไปหน่อย ผ้าไทยนะ
รีบเดินเหมือนคนเนี้ย
ผ้าไทยนะ
ติช่าเยอะไป ก็เหมือน mentor ค่ะเพราะ mentor นั้นเขาก็เขาก็เยอะอยู่
คริสว่ามันไม่เหมาะสมสำหรับชุดไทยอะค่ะ
ตื่นเต้นมาก คือก็เจนก็ไม่ได้เดินแบบว่าเก่งอะไรขนาดนั้นอะแต่คิดในใจตลอดเวลาว่า ฉันต้องทำออกมาให้ดีที่สุดอะ
แต่แพรวก็ยังติดเดินแบบแกว่งแขนเยอะไปแล้วมันดูแบบเก้งก้างอะมันดูแล้วเหมือนแบบเหมือนไม่ใช่คนที่มีชีวิตมาเดินเดินเหมือนหุ่นยนต์อะ
ตอนเดินไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะ คือหูมันแบบอื้อไปหมดเลยอะเต็มที่นะเต็มที่นะไม่สะดุดไม่ผิดไม่สะดุดไม่ผิดนะอะไรอย่างเงี้ย
Robot like a robot.
ตี pose ไม่สวยจากตอนแรกเดินอยู่แล้วมาสวยแล้วมา pose แล้วเหมือนแบบทุกอย่างจบเลยพัง
จีดูเหมือน robot จะแข็งมากเลย กลับบ้านเถอะน้อง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นที่สุดเลย คนเยอะแล้วก็มีแต่คนแบบ ดังๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะแบบตื่นเต้นอะ
จุกกู้เดินไม่สวยอะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราเห็นได้ชัด
ตัวเองเดินแบบเยอะก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันก็อยู่ที่ choreograph และเพลงค่ะ
นี่อันนี้คนนี้สิบสามเองนะ
ลิลลี่เนี่ยมี inner เยอะมากเลย พี่ต้องภาวนาว่ามันจะมีแคมเปญที่แบบว่าจะต้องใส่ชุดชั้นในเซ็กซี่เพื่อจะดึงความมั่นใจของเด็กคนนี้แล้วก็ ให้ตายเลยอ่ะเพราะเด็กคนนี้อ่ะโอ้ inner เยอะน่ากลัว
แซ่บมาก
ก็ดีใจนะถ้าคนชมติช่าเพราะว่าเท่าที่เดินมาทั้งห้าคนในทีม บี เนี่ยบีก็ว่าติช่าเดินดีสุด
เดินเร็วนะคน
เดินเร็วไป
เดินเร็วและแอ่นมากเลย
ใช่เร็วชุบ
คนนี้ก็ว่าเดินไม่ดี
ไม่ได้เลยคนนี้ไม่ได้
ก็เดินซอยเท้าเป็นญี่ปุ่น
คือน้องเขาขาสั้นอะแล้วพอพี่บีบอกให้เดินเร็วอะมันก็เลยกลายเป็นดูจุ๊บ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 เหมือนกระต่ายอะเหมือนญี่ปุ่นเดินจุ๊บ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 อย่างเงี้ย บีไม่ควรที่จะให้เด็กเขาเดินเร็ว เพราะว่าเขาจะก้าวไม่ทันมันมันจะดูไม่สง่าไม่สวยเหมือนนางแบบที่ขายาว
แต่เราชอบคนนี้นะ เราว่า outstanding สุดในกลุ่มนะใช่ไหม
ย้ำมากหลายทีว่าให้มี concentrate ให้รู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรขอสติ แล้วสุดท้ายก็พลาดจริงๆ
ก็รอบสองอ่ะเขาเขาให้เดินไปกลับอย่างนี้ แต่หนูเดินไปอีกแบบหนึ่ง
เพราะจริงๆ pattern สำคัญอย่าผิด แล้วน้องเขาเดินผิดอยู่คนเดียว โชคดีมากที่กรรมการเขาไม่พูดตรงจุดนี้ แต่ตัวเราเรารู้ เราผิดเราต้องรู้ตัวว่าเฮ้ยมันผิดอะ
ก็ กลัวทำทีมแพ้
ทุกอย่างมันมีการผิดพลาดได้หมด มันผิดพลาดกันได้ของแบบเนี้ย
เด็กอะอายุสิบสามอะเอาจริงๆอายุสิบสามหนูยังนั่งดูการ์ตูนหรือว่าเล่นน้ำโคลนอยู่เลยอะ ไม่อยากซ้ำเติมน้องหรืออะไรแบบให้กำลังใจน้องตลอดน้องก็ร้องไห้น่าสงสารมากค่ะ
ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็จะได้ทำให้มันดีขึ้น ตั้งใจมากขึ้น ฟังมากขึ้น มีสติมากขึ้น ในการทำทุกๆอย่าง ไม่ใช่เฉพาะเดินแบบในแคมเปญนี้เท่านั้น